ประจำบ้านนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เป็นค่าจ้าง ตากเขา ก็คือหมูกระทะแม่นบ่ สวัสดีจ้า ผมก็ส่งเสียงน้ำดิน Channel จ้า วันนี้น้องกินเต็มกำลังตากเขาเนาะค่ะเนาะ ตากเขาให้พาย
ปวดขา
<laughs> ตากเขาให้ป่านะจ๊ะเนาะเขาหน้าหวยของเฮาเนาะค่ะเนาะหน้าที่เฮาไปเลี้ยงน้องวัวน้องควายแม่นบ่
เกือบเกี่ยวไม่เสร็จ
เป็นหยังจะเกี่ยวเสร็จเอาบอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย ฟังเนี่ย
วันที่หนึ่งรถพัง กลับไปแล้ว วันที่สองตอนกลางคืนรถพังแต่ซ่อมได้รถก็เกี่ยวเสร็จ
โอ้เกือบบ่แล้วเนาะ เกือบบ่แล้วอยู่หน้าเฮาเนี่ยรถเสียตลอดเนาะ ตลอดเลยเนาะ
ไม่รับ
สุดท้ายเป็นจังได๋แล้วบ่
ไม่รับ
ไม่ราบรื่น
ไม่เหมือนสวนมะพร้าวเลย
สวนมะพร้าวราบรื่นเนาะใต้สวนมะพร้าวเนาะ สวนห้วยต้องเกี่ยว2 วัน ถึงจะเสร็จเนาะเพราะว่า รถเสีย นี่ค่ะ เขาหน้าหวยของเฮานะจ๊ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เอาออกย้ายไปแล้วกองหนึ่งนะคะเนาะ นี่ค่ะ
กดไอ้ล็อกหนู
นี่ค่ะ อีกกองหนึ่งค่ะกองหนึ่งเอาออกไปแล้วนะคะเนาะเผาตากเขาเก็บเนาะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ
แล้วก็เต็ม
กองหนุนก็เป็นเขาหน้า
กดล็อกให้ลุงหน่อยดิ
ไต่สวนเผาเนาะค่ะเนาะกองนี้เป็นเขาหน้าหวยเนาะค่ะเนาะจ้ะ
นี่ผ้านี่ผ้าที่ลุงถือนี่
นี่ค่ะ สวยอยู่เนาะจ๊ะเนาะค่ะ
กดออกกดออกดึงออกดึงออกจากต้นไม้
แล้วไปเบิ่งในถนนเนาะค่ะเนาะในหนทาง กตากเนาะค่ะเนาะเพื่อสิเผาเก็บเขากับเพิ่นกะ แห้งแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิบ่ต้องตากด้นเนาะจ้ะเนาะอู้นค่ะยายไปหนุนเนาะค่ะเนาะตากไป ในทางเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ให้แล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ภายในมื้อนี้ละจ้านี่ค่ะ คนไปหาเฟืองก็หาแต่เช้า <laughs> นี่ค่ะ ก็สิตากให้แล้วภายในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะของหน้า หวยของเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาก็แห้งแน่แล้วก็ตากก็ สิบ่ต้องด้นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ก็จะได้เสื้อเขาไปแล้วถึง
แรงงานก็มีหลายคนเนาะค่ะเนาะซอยกันตากไปจ้ะเนาะนี่ค่ะ คนตื่นแต่เช้ามาตากก็มีนะคะนะนี่ค่ะ คนขยันประจำบ้านเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เป็นค่าจ้าง ตากเขา ก็คือหมูกระทะแม่นบ่ อยากกินหมูกระทะก็ต้องมาทำงานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะต้องกินเต็มเนาะค่ะเนาะสิกินหยังคักเลยกับป้าสิเลี้ยงเต็มที่เลยล่ะมื้อนี้ อยากกินหยังบอกมาจัดมาสิจัดป้าสิจัดให้โอเคบ่ พุ่น ผู้ว่างงานก็มีเนาะจ้ะเนาะพุ่นผู้ว่างงาน ผู้ว่างงานก็มีอยู่4โตเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ไม่ใช่เฝ้างานนะ
เฝ้างานโอ้พุ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้เฝ้าพื้นที่เนาะ
พื้นที่หน้าบ้านน้องกินใจ
เจ้า พื้นที่หน้าบ้านเนาะเจ้าหยังเจ้ากาแฟโอเลี้ยง
ไม่โลกตะกวย
เฉาก๊วยไมโล ผู้คุมงาน <laughs>
สี่ตัวเต็ม
นี่ค่ะ
สามปวด
3ป่วน4ป่วน นี่ค่ะลุงบัตรกำลังจะเอาเขาออกค่ะเนาะมา พี่ปอกำลังสิไปเอารถมาเสริมค่ะสิขนออกไป ตากข้างนอกแล้วค่ะเนาะในทางนะคะเนาะสิได้แห้งเร็วๆนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ
โอ้ยลืมบอกเขา ตีลังออก
ลุงบัตร
ลืม
ได้ กล้าว่าจังตันนี่หน้าหวย
2 ตัน 3 ตัน
3 ตัน 3 ตันกว่าน่ะเนาะ
กลัว
เพราะว่า
ถ้าตากแห้งแล้วก็เหลือประมาณ2หน่อย
นี่ค่ะปกติก็บ่ได้ส่ำนี้หรอกจ้ะหน้าหวยก็ได้เพิ่มขึ้นมาแน่เนาะค่ะเนาะปีนี้เพิ่นก็สิ งามแน่กว่าซุปีแน่เขาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ปกติก็ได้เล็กๆน้อยๆหน้าหวยค่ะน้ำเพิ่นเอาไปกินเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมปีนี้ก็ได้แน่เขาเพิ่นก็ ค่ะ
เอาไปตอนนี้นะ
งามแน่เพราะว่าทุกปีก็ได้กินข้าวดำๆเนาะค่ะน้ำเพิ่นท่วมเนาะค่ะเนาะปีนี้ก็ได้ข้าวสีสวยๆแน่ให้เฮาได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เหลือกินก็เฮาก็จำหน่ายเนาะค่ะค่ะ
ปีนี้ไม่
ค่ะ
ขับต่อไปจะกด
คือคนขยันประจำบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปเฝ้ารถเกี่ยวเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ ดึกดื่นพาเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะอยากเบิ่งคักอยากไปเก็บข้าวเหี่ยให้รถเพิ่นได้เกี่ยวให้มันเบิดก็ค่ำก่อนแม่นบ่เนาะกินเต็ม
ใช่กลับมาก่อนเลย
ค่ะ ก็เลยกลับมาก่อนบ่ทันแล้วมันมืดเนาะค่ะเนาะ
อาบน้ำนอนพัก
มาอาบน้ำ ก็กว่าสิแล้วรถเพิ่นก็เสียหลายรอบเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยว เฮาให้เพิ่นอัดเฟืองแล้วเฮาจั่งสิได้เอาน้องงัวลงไปเลี้ยงเนาะ
ใช่
จ้ะ
อัดวันไหน
เดี๋ยวฟางแห้ง ก่อนเฮาเพิ่งเกี่ยวแล้วก็เพิ่นก็สิอัดฟางให้เฮาเอาไว้ให้น้องงัวต่อไปเนาะ
ใช่
จ้ะ ค่ะ ต้นนี้เริ่มดอกแล้วนะคะเนาะหน้าบ้านเฮา ทองอุไร นี่ค่ะ
อย่าง
สมบัติ เป็นหยังเกาะ หยังเกาะ ของมีก็อยู่สวนไง
กะละมังเขามันใหญ่
มันใหญ่ไม่ใส่บ่ได้
ใส่รถบ่ได้
มันใหญ่แห้ง
ใส่รถเฮาบ่ได้ใส่รถบ่ได้ เดี๋ยวหามลองเบิ่งติล่ะ ลองเบิ่งถ้ามันใส่รถได้ก็ ใส่รถมารถอยู่พุ่นน่ะแต่ว่ากระบะตัวนี้เขาเฮ็ดมา รถเขาเฮ็ดเอง
แดดแต่เช้าเลยพอแล้วเนาะแล้วแต่เช้า แดดออกแต่เช้าเลย ค่ะ ซอยกันเนาะค่ะเนาะ ป้อพี่โด น้องกินเต็มนะคะซอยกันนะคะเนาะ นี่ค่ะ สิไปไส สิไปไสไปรถเข็นบ่
แล้วกระบะลองใส่รถเข็น
ตอนนี้ก็ เช้าอยู่แล้วค่ะเนาะพากันรีบ เอาออกแต่เช้าสิได้แดดออกก็สิได้แห้งเร็วนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ
อ้อไม่พัดไม่ไผ่นะ พัดขนาดนี้
ซอยกันเนาะค่ะเนาะ เอาปอเบาดูเนาะค่ะเนาะน้องกินเต็มลุงบัดเนาะค่ะเนาะซอยกันนะคะเนาะนี่ค่ะ
โอ้โหโอ้โหเก่งมากเลยเก่งเก่งจริงๆเลยเดี๋ยวเราได้ถอยเราได้ลงเทก่อน
เอาออกไปข้างนอกบ้านนำเนาะค่ะเนาะตากในหนทาง
อ้าวเคลียร์ได้เลย
ใน สิแล้วเร็วเนาะค่ะเนาะสิได้แห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลยจ้าเคลียร์เลย
ค่ะ ร่วมแรงร่วมใจ เนาะค่ะเนาะ แล้วเร็วๆสองหนุ่มของเฮาเนาะค่ะเนาะ คนละรถเนาะค่ะเนาะจะไปเทข้างนอกเนาะค่ะ ซอยกันตากเนาะยานฝนเนาะค่ะเนาะอย่าให้มีแต่ฝนจ้ะเนาะฝนมาก็โอ้ย กาสิยากเข้าไปอีกเนาะค่ะ เอาเฮ็ดพอแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ น้องกินเต็มกับแผนกเคลียร์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
พอละ
เนี่ย
เคลียร์ไว้เพิ่นยังไม่ดอก
แผนกเคลียร์ เป็นจังไดเมื่อยคือยัง สิเบิกเงินกับไผนี่
เบิ
สิเบิก
กเข้าไปแล้วนี่แห้งแล้ว
สิเบิกค่าแรงกับไผเนาะนี่เนาะน้องกินเต็มเนาะหน่อยเนาะ ฮะ
ยังจะแยกขาแค่หนึ่ง
สิเบิกค่าแรงกับไผดีนี่มื้อนี้ ฮะ ฮะ
นี่เหลื่อม
เอามาจบคลิปก่อน
ค่าแรงอยู่ใคร ค่าแรงหามอยู่กับใครอยู่ลุงกับป้า ฮะ
ค่าแรงเป็นหมูกระทะง่ายๆเนาะหมูกระทะง่ายๆเนาะ
อยู่กับลุงกับป้า
ได้อิ่มด้วยเนาะ เอามาจบคลิปให้ป้าก่อนแล้ว เดี๋ยวป้าไปทำให้กับเขาให้กินนะ จบคลิปฟังยังนะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า